ฮานิบอลฮานิบอล
ก็ต้องถามท่านอาจารย์สวิทย์แหละครับ ล็อกแน่นเลยล็อกแน่นเลยใช่ไหมครับ
อะไร
เป็นมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ถามว่าอะไรครับ
เขาเป็นมากี่ปีแล้วคะ
แต่ในเมื่อเขามีการคุ้มคลั่งนี้เราก็มีวิธีแก้
ทำไง
ต้องทำยังไงล่ะครับ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
มอง
คุณหมอสวิทหมอสวิท
อาจจะเป็นวิธีที่ว่าไม่เหมือนใคร อันนี้คืออะไร เห็นไหมครับ
ไข่ต้ม
เนี่ยเขารู้แล้ว แสดงว่าจิตเขาเริ่มมาแล้ว เนี่ยรักษาเขานานจิตเขาเริ่มมาถือไข่ไว้จับไว้แล้วก็มอง นิ่งๆ นิ่งไว้ดีมาก นิ่งนิ่งไว้ ทำไง อ้าวนี่มองไว้นิ่งๆนิ่งแล้วทีนี้ก็มองตา มองตา อย่ากระพริบ ดี อันนี้จะเสกด้วยใบไม้ อะไรอ่ะ
ใบไม้
มันเป็นหนอนพลาสติก
โอ๊ยตายหนอนใส่ทาน
เอาของจริงดีกว่าอันนี้คือจิตที่แบบเอามานำเสนอ อันนี้คนเนี่ยบังคับจิตได้เลย
อันนี้จิตจริงๆนะ
อันนี้จิตจริงๆเลย
ครับผม
จิตควบคุมจิตจิตสั่งจิตจิตเป็นอะไรตามแต่จิต
แหมอยากเห็นแล้ว
พร้อมเลย
ครับ
อ้าวมาคุณฟิลิปครับ
สวัสดีค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ ผมจะไม่มาแสดงมายากลแต่ผมจะมาแสดงกลพลังจิต กลแนวใหม่นะครับที่ฟิลิปนำมาแสดงในประเทศไทยครั้งแรกนะครับสามมิติที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ มิติแรกคือ การทำนายเหตุการณ์ในอนาคต อุปกรณ์ เมื่อ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วผมได้ส่งพัสดุมาที่รายการชิงร้อยชิงล้าน นะครับ แพ็คอย่างดีกำชับว่าห้ามแกะเด็ดขาด ในกล่องนี้ผมจะมีไพ่อยู่หนึ่งสำรับ เป็นไพ่จัมโบ้นะครับแล้วมีอยู่ใบหนึ่งที่แตกต่างไม่เหมือนไพ่ใบอื่น นะครับผมทำอะไรไว้บางอย่างสำหรับไพ่ใบนี้ ขอกล่องพัสดุครับก็เป็นหลักฐานจริงๆได้ส่งมาจริงๆ ครับ จากฟิลิปมายากลนะครับ จากโรงเรียนฟิลิปมาถึงนี่เลยนะครับถึงรายการชิงร้อยชิงล้านเวิร์กพอยต์นะครับ นี่วันที่เห็นชัดเจนนะครับได้รับวันที่8นะครับชัดเจนเลยนะครับกล่องนี้ยังไม่ได้แกะอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ห้ามเปิดจนถึงวันอัดรายการ คำทำนายนะครับ เขียนไว้ล่วงหน้าเหตุการณ์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น นะครับ ผมจะไม่แกะเองผมไม่แตะต้องกล่องอันนี้นะครับในนี้จะมีซองอีกหนึ่งซองนะครับที่ใส่ไพ่ผมไว้อยู่นะครับแล้วก็ปิดสนิทด้วยนะครับ น้ำมันช่วยหยิบ
ครับผม
ซองนี้ให้ผมหน่อยครับ หยิบมาเลยครับผมจะไม่ถือครับหยิบซองข้างในอีกซองนะครับ ครับในนี้นะครับจะเป็น คำทำนายของผมมีไพ่อยู่หนึ่งสำรับ นะครับ แต่ตอนนี้ ผมอยากได้ดารารับเชิญหนึ่งท่าน
อนันดาเลย
อนันดาเลยมาอนันดามาอนันดาเชิญทางนี้ สว่าอนันดาคงจะเล่นไพ่เป็นนะครับไพ่ก็จะมีทั้งหมด52ใบใช่ไหมครับนะฮะใน52ใบนี้ก็ ถ้าสมมติให้คุณอนันดาเลือกเลขอะไรครับ
เลือกอะไรก็ได้
ไม่ต้องบอกผมนะฮะ
ยังไม่ได้เลือก
ยังไม่ได้เลือกมันง่ายเกินไป ผมอยากให้คุณโทรศัพท์ไปหาเพื่อนคุณตอนเนี้ยใครก็ได้ ถามเขาที่ว่าไพ่52ใบเนี่ย เขาอยากได้เบอร์อะไร คุณลองโทรไปหาเพื่อนคุณเลยผู้ชมทั้งประเทศจะได้ยินคำพูดคำนี้ด้วย
กดโทรแล้วนะ
กดโทรแล้วนะครับ
ผิดเบอร์นี้ผมโดนเลยนะ
อ๋อเหรอ
ฮัลโหลครับ เป๊ป
ค่ะ ฮัลโหลค่ะเอ้ย
เป๊ปอยู่ในรายการ ชิงร้อยชิงล้านครับพอดีเขา เล่นกลกันอยู่ฮะแล้วก็เขาจะให้จี๊ดช่วยเลือก ไพ่ใบหนึ่งฮะแล้วก็เบอร์อะไรก็ได้ดอกอะไรก็ได้
ใบเดียวเลือกแหม่ม
แหม่มอะไรครับ
แหม่มโพดำ
แหม่มโพดำ
เอาละขอบคุณมาก
ดำนะครับ
จะเปลี่ยนใจไหมครับ
จะเปลี่ยนใจก็ได้หรือจะย้ำ
จะเปลี่ยนใจไหมครับ
เปลี่ยนใจเปล่า
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
สรุปว่าเป็นแหม่มโพดำ
แหม่มโพดำนะครับ
ครับผม
ครับผมแล้วโทรหากันใหม่ครับ
ใครโทรว่า
คุณอนันดา อ๋อโอเคโอเคโอเค ว้าว ผมขอย้ำอีกครั้งครับว่า เพื่อนคุณเลือกเบอร์อะไรครับ
แฟน
อ๋อแฟน แฟนเลือกเบอร์อะไรครับให้เบอร์อะไรครับ
แหม่มโพดำ
แหม่มโพดำ ขอบคุณมากครับ
แค่นี้
แค่นี้จบ
ผมจะค่อยๆแกะซองอันนี้
โอ้โหอย่าบอกว่าเป็นจริงนะ
ยืนตรงนี้ครับยืน
ตรงนี้เลยใช่ โอ้นี่ไง
ไม่ใช่
กล้องเห็นชัดๆ ผมบอกว่า จะมีไพ่อยู่หนึ่งใบ ที่แตกต่างจากไพ่ใบอื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วผมคว่ำไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วส่งมาที่รายการ แมม โพดำ
โอ้โห
ยัง
นี่กับหนังผี
ผมจะหาไพ่ เบอร์ที่แตกต่าง เป็นไพ่ที่ผมได้คว่ำเอาไว้ มีใบเดียว เบอร์อะไรครับ
แหม่มโพธิ์ดำครับ
โอ้โห
การทำนายเหตุการณ์ในอนาคตมิติที่สองมิติที่สองเป็นการใช้